โอเคครับผม พามาเบิ่งอัน สวนยางนะครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศนะครับผมเนาะ ใบเริ่ม ป่งขึ้นมาแล้วครับผม ใบเริ่มผลิตมาแล้ว ผลิมาแล้วครับผม โอ้ ลมเย็นขนาดนะครับผม สดชื่น บรรยากาศ ถือว่าดีหลายอยู่ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม อันนี้มาพามาชมบรรยากาศอยู่สวนยางนะครับผม ฟ้าครึมๆ คือฝนที่ตกนี่ครับผม มื้อนี้ก็ ขี่มอไซค์มาแล้วครับผม <laughs> เห็นบ่ครับผม บรรยากาศอยู่ ทางสวนยางนะครับผมนะ พาพี่น้องมาสัมผัสสวนยางช่วง ฤดู ใบไม้ ผลินะครับผม ผลิตเนาะ แค่นี้ก็เถียง อยู่สวนนะครับผม ก็สิมากับมานอนอยู่พี้นะครับผม เป็นไดแน่นะครับผม บรรยากาศ ดีบ่ครับผม เข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่ได้ครับผม นี่ครับผม นี่สวนยางนะครับผม บรรยากาศสวนยางเนาะ นี่ ลมเย็นสดชื่นครับพี่น้องครับผม ภาพสะดุดบ่ครับผม ภาพชัดบ่ครับผม ชัดหรือสะดุด อันกะ คอมเมนต์มาบอกแหน่ได้อครับผม อันนี้เป็นอุโมงค์นะครับผม อุโมงค์อันสวนยางนะครับผม ทางซื่อๆนั่นแหละ แต่อันต้นยางมันโน้มหากันนะครับ <laughs> ผมเอิ้นตามอันนั้นผมแหละว่า ช่วงนี้ก็คนก็ปิดหน้ายางหลาย ก็ยางก็สิบ่ได้มากรีดเท่าใดเนาะ เดี๋ยวทีนี้ อันนี้ก็กรีดอยู่นะครับผม เพิ่นยังบ่ทันได้ปิดเนาะ นี่ครับ แต่สวนผมน่ะปิดแล้วครับ ฮ้อนครับพี่น้องครับผม ให้เบิ่งเจ้าของนั่นนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับบรรยากาศนะครับผม กะข้างหลังก็ประมาณนี้แหละครับผม เพราะว่าช่วงนี้กะใบมันเริ่มสิแบบว่าป่งเกือบปิดอันหมดแล้วครับผม ใบเริ่มเขียวแล้วครับผม ก็คงสิกรีดได้แล้วครับผม อีกประมาณ ถ้ารอ ต้องรอฝนให้ใบมันนั่นกว่านี้นะครับผม ตอนนี้ใบมันยังอ่อนอยู่เนาะ รอให้ใบมันแบบว่ามันแข็งๆ กว่านี้นะครับผม กะสิได้อันนั้น นี่ครับผม บรรยากาศเย็นดีนะครับพี่น้องครับผม เข้ามาแล้วกะ <laughs> คอมเมนต์บอกแหน่เด้อนะครับผมว่าเป็นจั่งใด ภาพชัดบ่ เสียงชัดบ่ครับผม อุ้ย ยุงกัดพี่น้อง คนหน้าตาดีคือยุงกัดดีแท้ <laughs> นี่แหละ สวนยางก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับผม เห็นบ่ บรรยากาศอยู่สวนก็สิร่มรื่นนิดหน่อยนะครับผม ไก่ก็หลายเด้อครับผม ไก่อะ เห็นบรรยากาศบ่ครับพี่น้องครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับผม จี เบิ้ลดุงไหม เบิ้ลลองไหมกันอันไหนจี เบิ้ลลองกับสัญญาณเอง ฮะ อ๋อ ก็บ่ได้เอาลง แต่สะดุดบ่ไลฟ์สดเนี่ย ทีแล้ว แล้ว เดินเดินเดิน กว่าอันกว่าปานาทีเทินเดี๋ยวลบแล้ว <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ ขี่มอไซค์ไม่กัน เนาะ คนละขั้นมาแล้วครับ <laughs> รถยนต์นั่นสิมาลำบากนิดนึงนะครับ แต่ส่วนมากผมมาขี่ยางผมก็ใส่รถ เอารถเก๋งมาอยู่ครับผม เขาสิบอกว่าคุณหนูโพดบ่ <laughs> เอารถเก๋งมากรีดยาง อุ้ย แมงวันน่ะต้องปาก เอ้ย สงสัยปากเว้าบ่ดีบ่ <laughs> ผมขอไล่แค่10 นาทีได้ครับผม แล้วก็สิลงแล้วครับก็สิกลับบ้านแล้วนะ เพราะว่าจากบ้านมานี่ก็ประมาณ 34 กิโลครับผม 34 กิโลไปกลับก็ประมาณ64 โลนะครับผมเนาะเออ68 โลครับผม <laughs> บวกเลขผิด <laughs> มื้อนี้ก็เข้าป่าเข้าดงนั่นละคือเก่าล่ะครับผม มาลุยสวนยางครับผม จี้ก็ดีกินมาแล้วบ่จี้ ฮะจี วัดลานขวดนะ เหลืออีก2 นาทีครับพี่น้องครับผม ก็สิขอลงแล้วเนาะ ฮะ นี่บนทับทิมก่อนที อันนี้ก็สิมาถ่าย รถคู่อันคู่ใจให้เบิ่งนะครับผม <laughs> ยองมันไว้ก่อนนะครับผม นี่แหละครับผม รถนี่คันนี้แหละพาถ่ายคลิปครับ ครับ จะให้เบิ่งรอบหนึ่งก่อน อ๋อพี่น้องครับผม สุดยอดเด้เนี่ย คันนี้สุดยอดเด้ครับผม <laughs> โอ้ เนาะ ไก่สีได้เวลาแล้วครับพี่น้องครับผม ก็ ขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็ขอขอบคุณ ที่เข้ามาเบิ่งมาเยี่ยมมาชมกันนะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมบ๊ายบายครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม